สวัสดีค่ะ พบพ้อกับช่องสวนผักยายไหมค่ะ มื้อนี้ฝนตกดีแฮงพี่น้อง เฮ็ดหยังแม่ เก็บบักพริกค่ะ เก็บบักพริก สวนข้างใน บักพริกกำลังงาม แต่ก็ต้องต่อสู้กับฝนจักหน่อย ต่อสู้กับหญ้าจักหน่อย พุ้นน่ะ ยอดผักไทรก็กำลังหลาย ยอดมะระขี้นกจ้า ยอดมะระขี้นก นี่ค่ะ โอ้ ยอดมะระขี้นกเด้อนี่ กำลังงาม กำลังงาม วื้อ สวยงาม บักพริกกำลังงามเลยค่ะ บัดนี้ข่าเด้อบัดนี้ โอ้ย เขียวปื้อๆ ขึ้นเลยค่ะ นี่ ป่าข่าของยายไหมนะคะนี่ โอ้ เริ่มเป็นดอกแล้ว ผู้ลางคนมันก็เอาดอกมันไปกินเด้ ดอกมันก็เป็นยา ผู้ลางคนก็เอาไปกินกับน้ำพริก กินกับป่น เอาไปกินกับลาบอิหยังก่อ ดอกข่าเอาไปกินกับลาบปลา เพิ่นว่าเข้ากัน โอ้ กำลังลำใหญ่ หน่อก็กำลังมีแน่ พืชทำเงิน พืชเศรษฐกิจอีกตัวหนึ่งเลยค่ะ ข่านี่ นี่ค่ะ กำลังขึ้นมาหลายหน่อ นี่กำลัง โอ้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด กอนี่แปดหน่อเลยค่ะนี่ นี่ โอ้ แม่หน่อกักสากเลย
เออ แม่สิคนนี่
เออ โอ้ เดี๋ยวยายไหมก็สิก่นข่า มื้ออื่นสิออกตลาดบ่ เดี๋ยวยายไหมสิออกตลาดมื้ออื่นเช้า ก็สิมีข่า มีบักพริกสวน แม่น ธ.ก.ส. ปิด ผักไทรกะเฮ็ดไปจักมัดหนึ่งก็ได้ ผักไทร น่าสิได้มัดหนึ่ง เก็บยอดมันไปมัดหนึ่ง นี่ นี่หน่วยตรงๆ เลย แบบหน่วยแบบ
หาบ่เก็บโดนกับขู
แนวบ่ได้ใส่ยาใส่หยังค่ะ มันกะมีแมงมาเจาะ มีหนอนมาเจาะ
มีหนอนก็ไปเจาะ
นี่ อู้ แบบตรงๆ เลยจ้า แบบตรงๆ เลย หลายต้นอยู่อ่ะ ได้หลายต้นอยู่
ใครสนใจบักพริกก็มาเด้อ
ใครสนใจบักพริก บักพริกสวนตรงๆ ขายจักบาท 5 หรือ 10 5 บาทคือเก่า ถุงละ 5 บาทคือเก่า ยายไหมจ้า ใครอยากได้อันใส่กับจองไหนนะ ใส่กับโอ้ย มือสีข่า มีบักพริกสวน มีผักอีตู่ มีโหระพา เล็กน้อย จ้า โหระพา กะเพรา ข่า บักพริก หน้า ธ.ก.ส. จ้า หน้า ธ.ก.ส. ดินเริ่มหล่มแล้ว <laughs> ตกอีกสามสี่เทื่อเข้าบ่ได้แล้ว
เข้าบ่ได้แล้ว ปาถิ่ม
โอ้ย พุ้นน่ะ อุ้ย
ต้นนี้บ่ได้ปลูกเด้ บักพริกบ่ได้ปลูกเด้
พุ้นน่ะ
เป็นต้นเก่า เป็นอันนี้นะ บักพริก
เบี้ยลอย เบี้ยหลุด ลอย เบี้ยหลง โอ้ย งามๆ เลยค่ะ งามๆ
เนี่ย นี่เอิ้นว่าบักพริกเนี่ย บ่ได้ปลูกเด้ เกิดนำแปลง
นี่ล่ะค่ะพี่น้อง อยู่บ้านเฮากะพอได้กิน เหลือกินก็พอได้ขาย แต่ถามว่าสิได้มื้อละ 2-3 พันบ่ก็ โอ้ย บ่ได้ดอก ก็สิได้พอได้ค่าชูรส
พอได้กิน พอได้ขายแน่
พอได้ค่าเบี้ยมัน ได้ค่าเม็ดพันธุ์มัน
บ่ได้ซื้อเพิ่นกินก็ดีแล้ว
บ่ได้ซื้อเพิ่นกินก็ดีแล้ว อยากกินหยังก็มาลงปลูกไว้
ได้กินเจ้าของ
ได้กินเจ้าของ
ขายแน่เล็กน้อย
<laughs> กินเจ้าของขายแน่เล็กน้อย โอ้ย บักพริก อันนี้มันคนละพันธุ์กับอันนั้นเด้ อันนี้มันสิออกหน่วยยาว อันนั้นมันสิเป็นหน่วยโปๆ นี่มันสิเป็นหน่วยสั้นๆ แต่ว่าแบบอวบนะ นี่ค่ะ นี่
พริกปลอดสารเด้อนี่
พริกปลอดสารจ้า จากสวนยายไหม 5 บาท
นี่บ่มีสารหยังจักแนว
บ่มีสารหยังจักแนว มีแต่สาร
บ่เคยฉีดยา บ่เคยหยังเลย
มีแต่สารสัมพันธ์จ้า
ปลูกแล้วก็หดน้ำอย่างเดียว หดน้ำไว้ถ้าฝน ช่วงนี้ฝนก็บ่ได้หด
ช่วงฝนตกนี่ก็ไคแน่ ยายไหมก็บ่ได้ออกมาหดผักยามมื้อแลง ปกติยามแลงอยู่สวนนอก ยามมื้อเช้าสิอยู่สวนใน อันนี้คือสวนใน สวนในสิมีบักพริก มีข่า มีตะไคร้
เลยบ่ได้เข้าสวน
เลยบ่ค่อยได้เข้าสวน นี่ค่ะ เบิ่งยายไหมเก็บบักพริก โอ้ย สะออน เก็บไปสดๆ ใหม่ๆ ผู้ใดมากินบักพริก ผู้ใดมากินลูกโดดนี่ ถืกใจคักเด้นี่ แม่นแนวเลยเด้นี่ ว่าน่ะ
บ่หลาย บ่หลาย
ยามกลางเว็นก็มียุง
โอ้ย เข้าสวนนี่บ่ต้อง
ยามกลางเว็นก็มียุงนั่น
ยุงหลายสวนนี่ มันหก ยุงหลาย เป็นป่า
ค่ะ มันสิเก็บอีกหลายต้นอยู่ อันนี้ก็เพิ่งเป็นใหม่ๆ เลยนี่ เพิ่งเป็นมันใหม่ๆ ก็สิได้เก็บคือกัน ซุมนี่ก็เก็บไปดูแล้ว ซุมนี่ มันได้ออกอีกอยู่ นี่ค่ะ นี่ก็มีแต่ว่าบ่ดกปานใดเนาะ ปลูกหลายแนวค่ะ ใส่พื้นที่คุ้มอยู่ ปลูกหลายแนว ปลูกไป ใส่อันทั้งหมด กินกินไข่ ไข่ ค่ะ กระเด็ด กระเด็ด เริ่มเอาละ เอา อันนี้เอาไปนี่บ่ ยางละ ยางไปตู้ ขึ้นไปเห็นมันเปลี่ยน ต้นกล้ามีไหมคะ ต้นกล้าอย่างไปตู้ไหม เดี๋ยวมันยังมันกันนะ เพราะมันดีแต่ว่ามันเพราะว่าเดี๋ยวมันเกิดเป็นต้นไหม มันก็ได้กินอยู่บ้าน บ้านต้องใหม่ๆ อันตัวนี้ยังไง อะไรกันโอ้ โอ้ เนี่ย นะ เห็นไหม เห็นไหม อันนี้มันเลย มันเป็นดิน สองเขานี่ กูแค่น่าเป็น มันลกหญ้าโลก พี่น้องให้กินน้ำ เออ สิไปลกหญ้าคนบ้านเขาแล้ว อันนี้รอ ทางนั้นมัน อันนี้เนาะ มันคงลงหลาย หารอให้มันบาดนิดนึง จะไปบ้าน ถ้าเดี๋ยวมันเกิดสิไปลกหญ้าไปต้นแก้วยังมันละ ทางเขา นี่ค่ะ ฝากติดตามน้ำใจยายไหมเด้อ ขอบคุณยายไหมที่ติดตามของเรานะ เหลือกูปลาตั้งเหลือเจ็ดพักนะ นี่ ความสุขเล็กๆน้อยๆของคุณยายวัย 64 ปี ก็ได้เวลา ให้มาหาเนาะ เอา โอเคค่ะ ขอบคุณที่ติดตาม ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องสวนผักยายไหม สวนผักยายไหมจ้า